อะไรเนี่ยเผลอแป๊บเดียวพวกเองเข้ามากี้ใส่อีกแล้ว เข้ามากี้ ไปเลย เน่เน่พวกเองมาอีกแล้วมาอีกแล้วทำต้นไม้ฉัน เอ้ยไปกินของฉัน กินของฉันทำไม นี่ผลงานใครนี่ นี่มาดูผลงานใครนี่ไปเลยนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย ไป
นี่ถ่ายแล้วลงไหมเนี่ย